สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ไม่เปิดเผยหน้าลูก ครอบครัวเขาเราไม่ต้องเดือดร้อน ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ตอบกลับชาวโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ป้ายแดงที่เพิ่งจะมีบุตรชาย ที่ได้ลืมตาดูโลกไปเมื่อวันที่ 16 มกราคมนี้ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้ตัดสินใจที่จะไม่เปิดเผยใบหน้าของบุตรชาย เพราะว่าเคารพสิทธิของบุตรชายเอาไว้ ซึ่งก็ไม่วายที่จะมีประเด็นอีกตามเคย โดยปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ไม่ทน ตอบกลับคอมเมนต์พูดถึง หลังเพจดังแชร์ข่าวเรื่องที่ตนไม่ยอมเปิดเผยหน้าบุตรชาย แล้วโดนคอมเมนต์พูดถึง เจ้าตัวตอบกลับทันที ด้านชาวโซเชียลเห็นด้วยกับปุ้มปุ้ย แท็กทีมโต้กลับคอมเมนต์ เกิดโมเมนต์แห่งความสุข เมื่อได้เป็นคุณพ่อคุณแม่แบบเต็มตัวสำหรับกวินดูวาน ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา หลังจากมีบุตรชายมาเติมเต็ม เมื่อสาวปุ้มปุ้ยมีบุตรแล้ว เมื่อวันที่ 16 มกราคม 65 ที่ผ่านมา และก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ร่วมแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมากล่าสุดกลับมีเรื่องกวนใจแม่จนได้ เมื่อเพจดังได้นำเสนอข่าวเรื่องที่ครอบครัวของปุ้มปุ้ยกวิน ตัดสินใจที่จะเคารพสิทธิบุตรชาย จะไม่เผยแพร่ภาพของบุตรชาย จนกว่าบุตรจะโตและสามารถตัดสินใจได้เอง และตนจะเผยหน้าบุตรเมื่อได้รับการอนุญาตแล้วเท่านั้น เพจดังได้เสนอว่า ปุ้มปุ้ยเผยสาเหตุทำไมไม่เปิดหน้าบุตรชาย ให้คนได้เห็น ตั้งแต่หลังมีน้องเป็นเรื่องที่คิดหนัก และทำการบ้านหนักมากค่ะเรื่องนี้ ปุ้ยให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กที่ได้รับจากคู่เลี้ยง 70% คิดว่าจะไม่มีใครได้เห็นค่ะ จนกว่าบุตรจะมีพัฒนาการด้านตัวตน และสามารถบอกความรู้สึกได้จำเป็นต้องขออนุญาตจากบุตรก่อนค่ะ แอดพรรณทิพา ซึ่งหลังจากเรื่องดังกล่าวถูกนำเสนอไป ก็มีชาวโซเชียลจำนวนมาก เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า สิ่งที่ครอบครัวป้ายแดงนี้ตัดสินใจเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีชาวโซเชียลรายหนึ่ง เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเพิ่มความเครียดให้ตัวเองครอบครัว และบุคคลรอบข้าง เห็นแบบนี้คุณแม่ป้ายแดงไม่ทน ตอบกลับเบาๆว่า ตัวเองครอบครัวและคนรอบข้าง ไม่มีใครลำบากเรื่องนี้ ทุกคนเข้าใจและให้ความร่วมมือค่ะ แต่คนที่เครียดน่าจะเป็นคนนอกมากกว่าค่ะ งานนี้ทำเอาโซเชียลสนใจเรื่องนี้มาก เมื่อชาวโซเชียลรายอื่นๆ มีความคิดเห็นเหมือนกับสาวปุ้มปุ้ย ต่างเข้ามาคอมเมนต์ติเตียน รวมไปถึงเข้ามาว่าโซเชียลที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ